สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับ แนวทางที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ เลขข้ามโขง นะครับหลังจากงวดล่าสุดปู่ริมมูลแตกสามตัวนะครับ แตกสามตัวบน แตกสองตัวล่างนะครับ ได้ทั้ง หกห้าหนึ่ง ได้ทั้งหนึ่งหกนะครับ แล้วก็เซียนจำปาสักได้หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ ในชุดสองตัวล่างนะครับ รวมถึงเลขของเชฟทิปเองก็เข้านะครับ หกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหก นะครับ ถ้าใครแปลง เจ็ดห้าหก เป็น หนึ่งห้าหก ด้วยก็แตกสามตัวนะครับ เอาละครับมาตามกันต่อสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เริ่มด้วยเลขธูปเสี่ยงทายพิธีบูชารกแมวนะครับ เลขธูปก็จะเป็น เจ็ดสองเจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่ แต่ว่าเอ่อ เจ็ด ด้านบนเนี่ยรู้สึกมันจะจางๆไปนิดนึงนะครับ ก็ฝากกันเป็นหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกันหนึ่งด้วยอาจจะเป็น หนึ่งสองเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสองหนึ่ง นะครับ เอาละครับก็จะมาตามกันต่อนะครับ สำหรับเลขแนวทางเลขคำนวณนะครับ ก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ งวดล่าสุดของเชฟเองก็ยังให้โชคต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ของเชฟเข้าเกือบจะทุกงวดเลยนะครับ แตกติดต่อกันมาหลายงวดเลยนะครับ รวมถึงเซียนจำปาสักนะครับ ก็ยังไม่พลาดนะครับ เซียนจำปาเซียนจำปาสักก็ยังไม่พลาดนะครับ นะงวดที่แล้ว หกสองห้าเนี่ยพลาดแต้มเดียวนะครับ ในชุดเด่น นะครับ แต่ที่เข้าตรงๆเข้าปังๆก็ของปู่ริมมูลนะครับ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างนะครับ ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างในงวดที่ผ่านมาได้ทั้งสามตัวได้ทั้งสองตัวล่างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ไปเริ่มกันที่เลขคำนวณหลวงพี่ย้อยนะครับ หลวงพี่ย้อยค่ำคืนนี้นะครับ ชุดเด่นให้ สองเก้าสองสี่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าห้า สี่หกห้า นะครับ ชุดเด่นเนี่ย สองเก้าสองสี่ นะครับ สองเก้าสองสี่ แล้วก็ ตัวรองเนี่ย หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มี หนึ่งเก้าห้า นะครับ มี สี่หก ห้า นะครับ มี สี่หกห้า นะครับ เอาละครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับหลวงพี่ย้อยนะครับ แล้วก็มาตามแนวทางที่สองนะครับ นะของปู่ริมมูลนะครับ หลังจากแตกสามตัวบนสองตัวล่างนะครับ ค่ำคืนนี้ปู่ริมมูลวางแนวทางมาที่ เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด แปดสองสี่หนึ่ง นะครับ โอ้ก็เรียกได้ว่า สองสี่หนึ่ง นี่ ถ้าจับเจ็ดมาใส่ก็จะตรงเลขทูปสี่ตัวเลยนะครับ ถ้าจับเจ็ดมาใส่แทนเลขแปดเนี่ยก็จะตรงเลขทูปสี่ตัวเลยนะครับ นะแล้วก็มี ห้าศูนย์หนึ่ง กับ สี่ห้าแปด เป็นตัวรองนะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวใครไม่ทันไปดูช่วงท้ายเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเก็บตกให้ในช่วงท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูแบบเร็วๆไปก่อนนะครับ สำหรับปู่ทองมานะครับตัวเด่นสองห้าเก้าหก เก้าสามสองหนึ่งนะครับก็ ตรงที่สองหนึ่งตรงที่ตัวแปลงนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับ นะเพราะว่ามีเก้าหนึ่งเจ็ด หกเก้าเก้านะครับ อ่ะอย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายใครไม่ทันนะไปดูช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนานๆนะครับอันนี้ ให้ดูเร็วๆไปก่อนนะครับสำหรับท่านที่ใจร้อนนะ นะครับของเชฟทีปเองเป็นสองเจ็ดสองแปดนะครับแล้วก็มีสามห้าเก้าแปด มีเก้าศูนย์สี่มีเก้าเจ็ดห้านะครับ สองเจ็ดสองแปด สามห้าเก้าแปด เก้าศูนย์สี่ เก้าเจ็ดห้านะครับ ก็ตรงเลขทูปที่สองเจ็ด นะครับตรงเลขทูปที่สองเจ็ดนะครับแล้วก็ไปดูเซียนจำปาสักนะครับ เซียนจำปาสักค่ำคืนนี้สองแปดเจ็ดเก้า สองหนึ่งเก้าห้า สี่เจ็ดหก หกสามศูนย์นะครับ ก็ตรงที่สองเจ็ดตรงที่สองหนึ่งตรงที่สี่เจ็ดนะครับ โอ้วันนี้เซียนจำปาสักตรงสามชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสองเจ็ด สองหนึ่ง สี่อ่า สี่เจ็ดนะครับ ก็เรียกได้ว่าตรงเลขทูปปังๆมีโอกาสลุ้นรับโชคตรงๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าดูเลขทูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่นะครับแต่ว่าตัวแรกเนี่ยเลขเจ็ดมันจางๆเชฟก็เลยฝากกันหนึ่งไว้ด้วยนะครับ นะถ้า อาจจะเป็นหนึ่งสองสี่เจ็ดนี่แหละน่าสนใจนะครับ นะครับคืนนี้นะครับ เอาละครับในช่วงท้ายก็จะพาไปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะสำหรับท่านที่อาจจะดูไม่ทันเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะให้ดูไป อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมสายด่วนนะครับสายด่วนงวดล่าสุดแตกสามตัวอีกแล้วก็ต้องบอกว่าเข้าอีกแล้วนะครับช่วงนี้สายด่วนเข้าติดติดกันหลายงวดเลยนะครับสายด่วนจะมาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับในช่วงของการถ่ายทอดสดผลหวยลาวนะ ผ่านช่องของเชฟทีปคนเดิมเท่านั้นนะครับช่องเดียวนะ ไปดูช่องอื่นก็ไม่มีนะสายด่วนนะครับมีช่องเชฟทีปคนเดิมช่องเดียวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ่ายทอดสดผลหวยลาว นะครับถ่ายทอดสดผลหวยลาวก็ลุ้นสายด่วนนะครับในช่วงต้น ต้นอ่าต้นรายการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ลุ้นไปจนถึงประกาศผลรางวัลนะครับ สำหรับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกท่านครับ